ความมันของมะพร้าว ความมันของกะทิ และความหอมมันของงา โอ้โห มันลงตัว สูตรนี้ลงตัวมาก อร่อยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วจากกล้วย เรื่องกล้วยกล้วย ทุกคนคะบ้าบอคอแตกมาก ไม่แบตเตอรี่หมด Sirin เพิ่งชาร์จไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว สงสัยคงจะชาร์จไม่ดีอะแบตเตอรี่หมดมิน่าล่ะคลิปที่อัดไปก่อนหน้านี้นะคะคลิปที่แล้วช่วงท้ายอะอยู่ๆไมค์ก็ตัดไป แล้วเมื่อกี้ใช้ได้นิดเดียว เนี่ยแล้วก็ อัดเสร็จเรียบร้อยทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไมค์ตัดไปเพราะแบตหมด ดูเอา เห็นไหม <laughs> เดี๋ยว Sirin มาบอกใหม่อีกรอบนะคะไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ทำเสร็จไปแล้วเนาะ Sirin มาบอกใหม่อีกรอบนึงพูดอีกรอบนึงได้ไม่มีปัญหา เรามาเริ่มที่กล้วยกันก่อนกล้วยที่ Sirin ใช้นะคะอยู่ที่นี่มีแต่กล้วยหอม ไม่มีกล้วยเยอะเหมือนบ้านเรานะ จะมีกล้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยที่มาจากแอฟริกาที่ดำๆและอันใหญ่ๆยาวๆอ่ะ อันนั้น Sirin ยังไม่เคยกินไม่รู้ว่าเอามาทำกล้วยทอดได้ไหมแต่กล้วยหอมที่มีอยู่นะคะสามารถทำกล้วยทอดได้ทีนี้วิธีการเลือกกล้วยหอม ได้ยินไหมเนี่ย กดอัดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปเช็คก่อน อัดอยู่ ช่วงนี้สติไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้ วิธีการเลือกกล้วยหอมสำหรับทอดนะคะ Sirin ขอแนะนำให้เลือก กึ่งเขียวกึ่งเหลือง เนี่ยจะประมาณเนี้ย ยังมีขั้วมันยังมีเขียวเขียวติดเขียวเขียวอยู่นะคะเหลืองครึ่งเขียวครึ่งอย่างเงี้ยอะประมาณเนี้ยกล้วยอันนี้นะถ้าทอดวันนี้จะดีมาก แบบนี้เลยนะสีนี้เลยทอดวันนี้จะดีมากแต่ Sirin ไปที่ร้านมันไม่ได้มีให้เลือกเยอะนะคะได้เท่านี้ก็บุญหัว Sirin แล้วนะ <laughs> ที่เหลือนั้นเหลืองไปเลย อีกฟากนึงก็เขียวอือไปเลย เนี่ยก็ได้เท่านี้มานะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะเหลืองกว่านี้อีกหน่อยก็น่าจะพอใช้ได้อยู่เหมือนกัน ใช้ได้ทอดได้ แต่ว่าเวลาทอดก็จะเหมือนอาทิตย์ที่แล้วอะเนาะที่เราไปตลาด เขาก็จะเละๆแฉะๆหน่อย แต่ก็ใช้ได้ เขาจะหวานมากเลยเนาะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วแต่ชอบ แต่ถ้าเราทำขายนะ แบบนี้ perfect โอเค ผ่านไปสำหรับการเลือกกล้วยสำหรับทอดนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยสวย ถ้าทอดวันนี้จะเลิศมาก ทีนี้มาถึงส่วนผสมที่ Sirin ผสมไปแล้ว น้ำตาจะไหล <laughs> ทำคลิปไปแล้ว มาเริ่มกันใหม่นะคะ ส่วนผสมของ Sirin มี แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด มะพร้าวขูดฝอยเล็กๆอ่ะ จำไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไร มะพร้าวแบบนี้ค่ะ ที่เขาเอาไปทำขนมอ่ะ มะพร้าวขูดอบแห้งอ่ะ ประมาณนั้นน่ะนะคะ น้ำปูนใส น้ำตาล งาขาวดำแล้วแต่ แล้วก็เกลือ ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะ สัดส่วน จดนะ จดนะ งา ขาวงาดำแล้วแต่จะใส่ แค่นี้ แค่นี้เลย นี่ต่อ1ส่วนนะ แต่ทีนี้ Sirin ทำหม้อเนี้ยก็คูณ4เข้าไป จะพอไหมเนี่ย คูณ4 Sirin ยังไม่ทอดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำกินเองที่บ้านไม่ได้ทำขายนะคะ เพื่อนๆผสมแป้งเสร็จแล้ว รอเขาสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ไอตัวมะพร้าวเนี่ยเขาอืดเต็มที่ก่อน เนาะ พอเขาอืดมาอีกเพื่อนๆก็เช็คดูว่ามันข้นไปไหม มันอะไรไปไหม ถ้าเกิดว่าชอบแบบข้นๆแป้งหนาๆก็ไม่ต้องเติมน้ำแล้วก็โอเคแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าชอบแป้งบางกรอบนิดนึง ก็เติมน้ำเปล่าไปนิดนึงได้ หรือเติมกะทิไปสักนิดนึงได้นะคะ แต่อย่าให้เหลวมากนะ แล้วแต่ชอบละกัน แล้วแต่ชอบ ทีนี้ Sirin จะเอาไปขายพรุ่งนี้ เอาไปขายพรุ่งนี้ Sirin ก็จะซีลแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนนะคะ ก่อน Sirin จะเอาไปเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ Sirin จะแบ่งออกมาทอดให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะว่ามันใช้ได้ไหม ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันจ้ะ คือกล้วยมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยระหว่างที่เรารอน้ำมันเดี๋ยว Sirin จะหั่นดูก่อนเนาะ อาทิตย์ที่แล้วที่เอาไปที่ตลาดอะค่ะรู้สึกว่า วิธีการหั่นมันไม่ค่อยโอเคอะ Sirin คิดว่าน่าจะหั่นแบบนี้ดีกว่านะ ตัดหัว ตัดตูด เอาขนาดไหนดี3หรือแบบนี้หรือแบบนี้ ชิ้นเล็กเนาะ เพราะกล้วยมันใหญ่มากเลยเนี่ย เอาหั่นสัก3แล้วกันเนาะลองดู อาทิตย์ที่แล้วกล้วยเล็กนะคะกล้วยนิดเดียวอันนี้กล้วยใหญ่ใหญ่ หั่นแบบนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่าดูสะอาดดี โอเคเข้าใจละ อันนี้ Sirin แบ่งมาแล้วนะคะ ถ้าเราปอกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ ปอกแบบนี้ดีกว่าต่อจากนี้ไป เพื่อนๆว่ามันหนาไปไหม ที่เมืองไทยเขาไม่ได้ ผ่าครึ่งแบบนี้นะ เนาะเขาทำบางกว่านี้เนาะบ้านเรา อ่ะลองดูกันเนาะ เป็นกระทะเชฟลอนนะคะกลัวจะติด กรอบ อร่อยมาก มาถึงช่วงท้ายคลิปค่ะ Sirin จะเพิ่มเติมให้นะคะ นี่ค่ะ กล้วยที่แบบทอดแล้ว perfect เลย แบบนี้นะคะ จะมีความเขียวอยู่ช่วงนี้นิดนึง อันเนี้ยทอดออกมาแล้วจะสวย กล้วยจะไม่เละเลย ไม่แฉะเลย แบบนี้นะคะ ถ้าเขียวกว่านี้เวลาเอาไปทอดอะความหวานของกล้วยเขาจะน้อยลง แต่รูปทรงอะเขาจะสวยมาก ถ้าเพื่อนๆชอบแบบนั้นก็เลือกเป็นแบบเขียวไปเลยก็ได้นะ Sirin เคยเอากล้วยเขียวๆมาทอดนะ มันไม่หวานเลยอะแต่มันมัน เพราะฉะนั้นเวลาจะผสมแป้งก็ต้องเติมน้ำตาลไปอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความหวาน แต่ถ้าเป็นกล้วยที่อย่าง Sirin ทอดไปเมื่อต้นคลิปอะนะคะเขาเหลืองแล้วเขาสวยแล้วอะนี่เห็นไหมมันจะไม่เหมือนกัน ทอดออกมาไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เวลาทอดแล้วอ่ะเขาจะนิ่มและเขาก็จะแฉะนิดนึงเนาะแต่อร่อยเขาจะหวานมากเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลแล้วนะคะสูตรที่ให้ไปเนี่ยพอดีกับกล้วยแบบนี้แล้วแม็กซิมัมแล้วอะ Sirin ว่านะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบหวานกว่านี้ก็ เติมน้ำตาลลงไปได้นะคะวิธีการทอด Sirin ยังไม่ได้บอกลืมวิธีการทอดเนี่ยทอดในน้ำมันที่ร้อนนะคะเร่งไฟเร่งน้ำมันให้ร้อนก่อนพอน้ำมันร้อนแล้วค่อยหรี่ไฟลงมานะคะค่อยเอากล้วยลงไปทอด แป้งทอดที่ Sirin ลองทอดมาแล้วเนี่ยสูตรนี้นะคะดีที่สุดคือต้องรอให้มะพร้าวอืดได้เต็มที่ของ Sirin เนี่ยทิ้งไว้ข้ามคืนเลย ทิ้งไว้ข้ามคืนหรือทิ้งไว้เป็นชั่วโมงอ่ะ Sirin บางทีเตรียมแป้งไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ว่างก็มาทอดแบบเนี้ยแป้งมันก็อืดพอเปิดฝาออกมาแล้วแป้งอืดอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะสามารถเติมน้ำได้ เติมกะทิได้แล้วแต่อย่าให้เหลวเพราะ Sirin คิดว่าเวลาเอากล้วยอะไปจุ่มในแป้ง แป้งเขาจะติดกล้วยได้ดีกว่า ถึง Sirin จะจุ่มหนานะคะเวลาทอดออกมามันไม่ได้เหมือนเราทอดผักชุบแป้งทอดอ่ะมันไม่ใช่นะมันคนละอารมณ์กันเลยนะเพราะว่าในสูตรเนี้ย Sirin ใส่มะพร้าวเยอะมากนะคะใส่มะพร้าวเยอะมากเวลาทอดออกมานะถึงแป้งมันจะหนามันก็อร่อยนะคะเพราะมันมีความมันของมะพร้าวมีความมันของกะทิ ยิ่งกินยิ่งมันอ่ะยิ่งโอ้โหกินเบรกแตก เบรกแตกเลยจริงๆหยุดกินไม่ได้มันอร่อยจริงๆลูกกินเป็นหวีนี่พูดในคลิปที่แล้วนะเรื่องจริงนะคะหวีหนึ่งมี6ลูกอ่ะ2คนลูกกินกัน6ลูกแป๊บเดียวหมด Sirin กินอีกพ่อเลี้ยงกินอีก2หวี12ลูกแป๊บเดียว มันอร่อยอย่างนั้นเลยจริงๆนะ เมื่อกี้พูดถึงกล้วยพูดถึงน้ำมัน พูดถึงการทอดเนาะ และอะไรอีกยังไม่ได้พูด แล้วถ้าถามว่าถ้ากล้วยมันแฉะ กล้วยมันนิ่มอย่างเงี้ยแล้วแป้งมันจะกรอบหรอตอบตรงนี้เลยนะคะว่าแป้งยังกรอบอยู่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทอดออกมาแล้วเนี่ยคุณยังไม่กินเลยภายใน1ชั่วโมงเนี่ย ความเปียกความแฉะของกล้วยอ่ะเขาก็จะซึมออกมานะวิธี ทำให้มันกรอบขึ้นมาอีกก็คือการอุ่นด้วยการเอาไปใส่ในเตาอบนะคะเขาก็จะกรอบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกล้วยประมาณเนี้ย แบบเนี้ย Sirin ว่าอร่อยมาก มันฉ่ำมากอะข้างในอะยิ่งกล้วยทอดอะกล้วยมันไปสัมผัสกับน้ำมันอะมันยิ่งเพิ่มความหวานของกล้วยอะแล้วก็ความมันของมะพร้าวความมันของกะทิและความหอมมันของงาโอ้โหมันลงตัวสูตรนี้ลงตัวมาก แล้วเวลา Sirin ทอดนะคะ แป้งเนี่ยเขาจะไปเคลือบกล้วยหมดทั้งตัวกล้วยอ่ะ มันเหมือนนักเก็ต <laughs> พ่อเลี้ยงบอกว่ากล้วยทอด Sirin เหมือนนักเก็ตที่ทอดให้ดูเป็นตัวอย่างเมื่อกี้นะคะคือมะพร้าวอ่ะมันยังไม่อืดไงแป้งมันก็เลยดูเหลวๆเนาะเวลา Sirin เอากล้วยชุบลงไปในแป้งอ่ะมันไม่ติดอ่ะมันเหมือนมันยังไม่ค่อยติดดีอ่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมใจเย็นๆรอให้มะพร้าวแห้งนั่นนะคะอืดดีก่อนเนาะ คลิปนี้นะคะหวังว่า <laughs> จะได้คำตอบแล้วก็จะได้สูตรอร่อยอร่อยไปทำกินกันกับครอบครัวนะคะหรือว่าจะทำขายก็ได้แล้วอย่าลืมติดตามต่อคลิปหน้านะคะ Sirin จะเอากล้วยอันเนี้ยไปขายที่ตลาดครั้งแรกจะขายได้ไหมแล้วจะขายราคาเท่าไหร่ พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้วคุณยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจ ขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะโอ้โหวัวอาเบียนโต เรื่องกล้วยกล้วย เรื่องกล้วยกล้วยอะไร นี่รู้แล้ว คลิปที่แล้ว Sirin ถามว่าเขาเรียกกล้วยแขกหรือว่ากล้วยทอด Sirin ก็ไปหามาในอินเทอร์เน็ต เขาว่ากล้วยแขกเนี่ยมันมาจากตั้งแต่สมัย นานมาแล้วเนาะสมัยคนอินเดียเข้ามาอยู่ในไทยแล้วคนอินเดียเขาก็ชอบกินของทอดอะไรก็ทอดทอดทอดแล้วเขาก็เอากล้วยมาทอดทีนี้กล้วยสมัยก่อนน่ะคนอินเดียเป็นคนบุกเบิก เขาว่านะแล้วก็ คนไทยก็ไปซึมซับวัฒนธรรมการกินกล้วยทอดของอินเดียมาพอมันเป็นของอินเดียเขาก็เลยเรียกกล้วยทอดอันนี้ว่ากล้วยแขกกล้วยแขกจนติดปากมาถึงทุกวันนี้นะคะแต่บ้านเราก็เรียกว่ากล้วยทอดนั่นแหละ สรุปว่าเรียกกล้วยทอดเนาะและนี่อยู่เมืองนอกก็เลยกลายเป็น กล้วยหอมทอดค่ะอย่าลืมลองเอาไปทำทานกันดูนะจ๊ะ หอมอร่อย